ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง NY_MakeMoney Channel นะคะ เพื่อนคลิปนี้นิกกี้ก็จะมาแนะนำแอปหาเงินที่มีชื่อว่า gonovel นะคะ ซึ่งแอปนี้นะคะเพื่อนเป็นแอปเกี่ยวกับที่ให้เราเข้ามาอ่านนิยาย แล้วก็ดูคลิปวิดีโอ YouTube นะคะเพื่อนๆแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้นั่นเองนะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถเล่นได้ฟรีนะคะเพื่อนๆลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยอยู่ใต้ล่าง description เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนแต่ว่าจะเล่นได้เฉพาะ Android นะคะ iOS จะไม่สามารถเล่นได้นะคะสำหรับแอปตัวนี้เนาะโอเค ถ้าใครสนใจนะคะ ก็โหลดเสร็จปั๊บนะคะ สมัครไม่เป็นเนี่ยสามารถดูคลิปพี่นิกกี้แนะนำได้เลยนะคะเพื่อนๆแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปทำการดูกันนะคะว่ามันทำเงินยังไงนะคะเพื่อนนิกกี้ก็ฝากกดติดตามช่อง NY_MakeMoney Channel นะคะแล้วก็ฝากเข้าไปกดติดตามเพจ Facebook ที่นิกกี้ขึ้นไว้ตามนี้เลยจ้าเข้าไปกด follow เพื่อเป็นกำลังใจให้นิกกี้ด้วยนะคะโอเคนะคะ เพื่อนไปดูวิธีการสมัครทำงานกันเลยจ้าเมื่อดาวน์โหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดเข้ามาปั๊บใช่ไหมเขาก็จะให้ทำการล็อกอินก่อนนะคะสำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะเพื่อนๆเพื่อรับคะแนนฟรีนะน่าจะประมาณ แปดพัน เหรียญนะคะเนาะก็ให้มากดตรงของฉันได้เลยนะคะเพื่อนๆ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ กดเข้าสู่ระบบตรงรูปคนนะคะเพื่อนๆสำหรับแอปนี้เนี่ยก็จะสามารถล็อกอินได้สองช่องทางนะก็จะเป็น Google แล้วก็ Facebook นะคะเพื่อนสะดวกทางไหนเนี่ยสามารถล็อกอินทางนั้นได้เลยนะคะเดี๋ยวนิกกี้จะล็อกอินด้วย Google นะคะเพื่อนกดเข้าไปเลยนะ รอสักครู่เดียวนะคะ นี่นะคะ ก็เลือกบัญชีที่เราจะเข้าสู่ระบบได้เลยนะคะเพื่อนๆ เมื่อเข้าสู่ระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ต้องมาทำการใส่รหัสเชิญเพื่อนก่อนที่เราจะไปทำงานนะคะ เพื่อนเพื่อจะได้รับเหรียญฟรีเพิ่มไปด้วยนะเนาะมันจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคนที่สมัครเข้ามาใหม่นะให้กรอกรหัสเชิญเพื่อนนะคะ เพื่อนๆก็กดเข้าไปนะแล้วก็ใส่ตามนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญฟรีน่าจะประมาณ สามถึงสี่พัน เหรียญนิกกี้ไม่แน่ใจนะคะ เพื่อนก็ใส่เสร็จก็ผูกได้เลยนะคะเนาะโอเคนะคะสำหรับวิธีการทำงานในแอปนี้นะคะ เพื่อนก็ไม่ยากเลยนะคะ ให้มากดตรงรางวัลนะคะ เพื่อนๆอ่ะกดเข้าไปเลยนะคะมันก็จะเด้งมาหน้านี้นะคะ เพื่อนก็จะเป็นหน้าที่รวมกิจกรรมในแอปทั้งหมดเลยนะคะ เพื่อนให้เราเข้ามาทำเพื่อเก็บเหรียญสะสมได้ทุกวันเลยนั่นเองนะคะ เพื่อนๆเนาะยกตัวอย่างนะคะ ภารกิจนี้เนี่ยก็ให้เราดูคลิปโฆษณาสามโฆษณานะคะ เพื่อนๆแล้วก็จะได้รับเหรียญตรงนี้นะคะเขาก็จะมีเหรียญกำกับบอกแต่ภารกิจไปด้วยนะคะ เพื่อนได้หกสิบเหรียญแล้วก็ตัวในการถอนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆอีกสองใบนะคะเนี่ยก็เลื่อนทำได้เลยนะคะ เพื่อนๆเนาะพอเราทำเสร็จหมดแล้วนะคะ วันถัดไปเนี่ยก็สามารถเข้ามาทำใหม่ได้นะคะ เพื่อนๆเพราะเขาจะรันใหม่ขึ้นมาให้เราทำทุกวันนะคะเนาะก็ภารกิจแรกเนี่ยก็เป็นการเช็คอินนะคะรับเหรียญรายวันปกติเลยนะคะสำหรับแอปหาเงินทั่วไปเนาะก็กดดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยสูงสุดเขาให้อยู่ที่ สามหมื่น คะแนนเลยนะคะเพื่อนเนาะอย่าลืมเข้ามาเช็คอินกันนะคะ อ่าเนาะ แล้วก็นะคะนอกเหนือจากกิจกรรมตรงนี้แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามาเล่นเกมตรงนี้นะคะโดยกดตรงรูปเหรียญดาวตรงนี้นะคะเพื่อนกดเข้าไปเลยนะเนี่ยก็จะมีเกมนะคะเพื่อนๆให้เราเล่นนะประมาณหกเกมท่านกี้จะไม่ผิดนะคะเพื่อนๆเนี่ยวิธีการรับเหรียญนะคะก็เล่นให้เต็มหลอดสีส้มตรงนี้นะคะเดี๋ยวกี้จะสาธิตให้ดูเนาะอ่าเพื่อนๆเนี่ยเราก็กดหมุนวงล้อได้เลยนะเนี่ยมันใกล้เต็มแล้วนะคะหรือว่าใครไม่ปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็ได้นะคะให้มันเต็มหลอดสีส้มตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะนี่นะคะเห็นไหมพอเราเล่นเสร็จปั๊บนะคะเขาก็จะเด้งให้คะแนนเราแบบนี้เลยนะคะเพื่อนแล้วก็สามารถกดปิดแล้วก็กดกลับไปเลยนะเพื่อเล่นเกมถัดไปได้เลยนะคะเพื่อนกดเข้ามาที่เดิมเลยนะคะนอกเหนือจากกิจกรรมในหน้านี้แล้วนะคะเพื่อนๆที่เราสามารถหาเหรียญได้นะก็ให้มากดตรงหน้าหลักตรงนี้นะคะเนาะหน้านี้นะคะเป็นการให้เราเข้าไปอ่านนิยายนั่นเองนะคะเพื่อนก็มีนิยายหลากหลายประเภทให้เราเลือกอ่านได้เลยนะคะเพื่อนๆเนี่ย ก็สามารถเลือกอ่านได้เลยนะคะ เพื่อนอย่างนี้จะอ่านเรื่องนี้ใช่ไหมกดเข้าไปนะคะแล้วก็กดเข้ามาอ่านต่อได้เลยนะคะ เนี่ยเพื่อนระหว่างที่เราอ่านไปใช่ป่ะวงล้อสีส้มเนี่ยมันก็จะหมุนเก็บเหรียญสะสมไปให้เราเรื่อยๆนะคะเนาะ อ่ากี้จะสาธิตนะคะอ่านไปเลยพอมันหมุนมันจบกันแล้วใช่ไหมเพื่อนมันก็จะได้คะแนนสะสมแบบนี้นะคะเป็นหีบสมบัติให้เรานะคะเพื่อน เนี่ยเป็นหีบสมบัติแบบนี้เพื่อนเนี่ยกดเข้าไปนะคะอันนี้ก็คือได้สองหีบนะคะเพื่อนๆรวมถึงการดู YouTube ด้วยนะคะเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้คะแนนเป็นหีบสมบัติแบบนี้เหมือนกันนะคะเพื่อนๆเนี่ยมากดตรงหน้าวิดีโอนะคะแล้วก็สามารถดูคลิป YouTube ได้นะคะเพื่อนปกติเลยนะเนี่ยนะคะมีคลิปมากมายหลายคลิปเลยนะคะเพื่อนที่เราเลือกดูนะสามารถมากดค้นหาตรงนี้ได้นะคะเพื่อนเหมือนแอป YouTube ปกติเลยนะคะเนาะก็พิมพ์ไปนะคะอยากดูอะไรนะคะเพื่อนแล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะถ้าอยากแบบว่าหารายได้จากการดูวิดีโอโฆษณานะคะเพื่อนหรืออ่านนิยายเนี่ยก็มาแอปนี้เลยจ้านะคะเนาะเนี่ยเห็นไหมพอเราดูไปเรื่อยนะคะวงกลมหีบสมบัติตรงนี้มันก็จะหมุนแล้วก็เก็บหีบสะสมของเราให้เรื่อยๆนะคะเพื่อนยิ่งอ่านเยอะดูเยอะนะคะก็จะได้หีบสมบัติตรงนี้เยอะนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะวิธีการเปิดหีบสมบัตินะคะก็ให้มากดตรงรางวัลตรงนี้นะคะเพื่อนนี่นะคะแล้วกดตรงหีบได้เลยนะคะเพื่อเปิดรับคะแนนนะคะเพื่อนๆ อ่ะ นะเนี่ยเห็นปะก็คือได้ร้อยสิบแปดคะแนนนะคะเปิดอีกหีบหนึ่งนะ อ่านะคะถ้าใครอยากได้หีบคะแนนเยอะๆนะคะเพื่อนก็เข้ามาอ่านเข้ามาดู YouTube เยอะๆนะคะก็จะได้รับเหรียญเยอะนั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วสมมุตินะคะเพื่อนเราอยากชวนเพื่อนมาเล่นก็ได้นะคะโดยการมากดตรงหน้าหลักนะวิธีการเชิญเพื่อนนะคะเห็นไหมตรงรูปคนตรงนี้นะคะกดเข้าไปเลยนะ นะคะก็เป็นหน้าชวนเพื่อนปกตินะคะจะเชิญก็กดเชิญทันทีเลยนะคะบางคนบอกว่าทำแล้วไม่เห็นจะได้เงินเลยนะคะต้องมาชวนเพื่อนชวนเพื่อนนะคะเพื่อนๆก็คือต้องบอกไว้ก่อนแอปหาเงินพวกนี้นะคะหรือไม่ต้องแอปหาเงินนะเพื่อนแอปทั่วไปปกติทั่วไปเลยนะคะที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำมาให้คนใช้นะคะเพื่อนๆเนาะอ่ะนึกสภาพนะคะถ้าเขาทำแอปมาแล้วไม่มีคนมาใช้งานแอปของเขานะเพื่อนเขาจะเอารายได้มาจากไหนจริงไหมเขาก็มีฟังก์ชันให้เราเชิญเพื่อนปกตินะคะเพื่อนใครจะเชิญก็ได้ไม่เชิญก็ได้นะคะไม่มีใครบังคับนะคะเพียงแค่ว่าเราจะถอนเงินได้ช้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ถ้าเราทำการชวนเพื่อนแล้วก็ทำไปด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราเก็บเหรียญสะสมได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ถอนเงินเร็วขึ้นนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะตรงนี้นะคะก็เป็นเรื่องปกติสำหรับการชวนเพื่อนนะเนี่ยก็ชวนได้ฟรีนะคะเพื่อนชวนมาเล่นได้ฟรีนะไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะสำหรับตรงนี้นะอ่ะนะคะอันนี้ก็เป็นคอมมิชชั่นนะคะเพื่อนๆเนี่ยมาเลื่อนอ่านได้เลยนะคะสำหรับหน้านี้นะคะเชิญเพื่อนนะโอเคเนาะแล้วก็รหัสเชิญเพื่อนของเราเนี่ยก็ดูตรงนี้เลยนะคะเพื่อนอ่าประมาณนี้นะคะ สำหรับการถอนเงินมากดตรงของฉันนะคะ แล้วก็มากดตรงคำว่าถอนได้เลยนะคะเพื่อนๆแอปนี้นะคะจะสามารถถอนเข้าได้สามช่องทางนะคะเพื่อนก็เป็น True Money Wallet Paypal นะคะแล้วก็บัตรเติมเงินนะซึ่ง True Money Wallet เนี่ยถอนขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทนะคะใช้ตั๋วในการถอนเงินเนี่ยตรงนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยตั๋วนะแต่ว่าตั้งแต่สองร้อยนะคะจนถึง หนึ่งพันหกร้อย ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ตั๋วแล้วนะคะเพียงแค่เรามีจำนวนเหรียญตรงนี้เพียงพอนะคะก็สามารถกดเข้ามาถอนได้เลยจ้าแล้วก็ Paypal นะคะเนี่ยจะสามารถถอนขั้นต่ำได้อยู่ที่ยี่สิบดอลลาร์นะคะจนถึงสี่สิบดอลลาร์นั่นเองค่ะ แล้วก็เติมเงินโทรศัพท์ตรงนี้นะคะค่าโทรเนี่ยตั้งแต่สามร้อยจนถึงห้าร้อยบาทนั่นเองนะคะเพื่อนก็ถ้าใครอยากเติมเนี่ยก็มาเติมได้นะคะถ้าเหรียญสะสมเราพอนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นิกกี้จะยังไม่มาถอนเงินให้ดูนะคะเพราะว่าเงินสะสมตรงนี้ของนิกกี้มันยังไม่พอนะคะเพื่อนๆเนาะเมื่อเราถอนเสร็จแล้วนะคะเราสามารถมาดูประวัติการถอนตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติเหรียญของเรานะคะแล้วก็บันทึกการถอนเนี่ยสามารถมาดูตรงนี้เลยนะคะนิกกี้ก็เคยทำการถอนไปแล้วนะคะเพื่อนสิบบาทนะก็จ่ายจริงนะคะเพื่อนแล้วก็เขาก็จ่ายไว้ด้วยนะแอปหาเงินพวกนี้นะคะเนาะรอประมาณข้ามวันเงินก็เข้าแล้วนะคะไม่เชื่อลองถอนดูนะคะเพื่อนขั้นต่ำสิบบาทนะ โอเคนะคะสำหรับวิธีการทำงานในแอปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถเล่นได้ฟรีลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ด้านล่าง description เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าจะเล่นได้เฉพาะ Android นะโอเคนะคะถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเมื่อไรที่สำคัญนะคะฝากกดติดตามช่อง NY_MakeMoney Channel เลยนะคะแล้วก็ฝากเข้าไปกดตามเพจ Facebook ของนิกกี้ด้วยนะคะเนาะขึ้นไว้ตามนี้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะคะบายสวัสดีค่ะ